สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนาม เกี่ยวกับหัวข้อที่ว่า ห้า สิ่งที่สนามในวีลีกควรจะต้องเรียนรู้จากไทยลีก โดย ห้า สิ่งที่วีลีกจะต้องเรียนรู้จากไทยลีกมีดังนี้ อันดับ ห้า ต้องมีสนามหญ้าที่สวยงาม อันดับ สี่ ต้องใช้โปสเตอร์และป้ายโฆษณาเพื่อปกปิดจุดบกพร่องของสนาม อันดับ สาม ต้องใช้เส้นสนามสีเขียว อันดับ สอง ต้องติดตั้งที่นั่งบนสแตนสำหรับผู้เข้าชม และอันดับ หนึ่ง ต้องลงทุนระบบแสงสว่างที่เป็นมาตรฐาน จากนั้นก็มีชาวเวียดนามมาคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นนี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า การบริหารจัดการลีก และการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ของวีลีกนั้นแย่มาก มุมมองท่านต่อมาครับ เวียดนามยังคงห่างไกลจากประเทศไทยในทุกๆด้านเลย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า พูดตามตรงเลยนะ วีลีกต้องมีสปอนเซอร์เยอะๆ รวมไปถึงต้องเปลี่ยนแปลงบุคลากรทั้งในระดับวีลีกและสโมสรด้วย ถึงจะเข้าหลักเกณฑ์ที่กล่าวมาข้างต้น ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ความคิดของคนทำฟุตบอลในเวียดนามโง่อย่างกับควาย คงต้องรอให้ตายแล้วเกิดใหม่เสียก่อน ถึงจะโชคดีได้เห็นฟุตบอลเวียดนามผลิบาน จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า อ่านคอมเมนต์นี้แล้วขำกลิ้งเลย มุมมองท่านต่อมาครับ เวียดนามน่าเบื่อ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า อันดับ สี่ คือสิ่งที่สนามทันฮวาจะต้องเรียนรู้เอาไว้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พูดตามตรงเลยนะ พอเอาวีลีกกับไทยลีกมาวัดระดับกันแล้ว ฉันอยากจะร้องไห้เลย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ปัญหาแรกเลยก็คือ จะไปเอาเงินมาจากที่ไหน คอมเมนต์ท่านมาครับ ตรงเป๊ะเลย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ให้สโมสรบริหารจัดการสนามกีฬาด้วยตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ยังคงบริหารจัดการโดยภาครัฐอยู่ มุมมองท่านต่อมาครับ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างเลยก็คือ จะต้องเรียนรู้เทคนิค และวิธีการถ่ายทอดสดด้วยมุมกล้องที่ดูดีกว่านี้ ไทยลีกแทบจะไม่แตกต่างจากพรีเมียร์ลีกเลย ในเรื่องของการถ่ายมุมกล้องสวยๆ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ควรจะมีความเข้มงวดให้มากกว่านี้ ในเรื่องของสนามหญ้าและโครงสร้างพื้นฐาน และสร้างแรงกดดันให้กับสโมสร เช่น ทรงลำเหงอาน ไฮฟอง และทานเฮา เป็นต้น ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สนามของเวียดนามดูน่าอนาถมาก เมื่อไหร่จะเป็นเหมือนกับประเทศไทย ทีมฮานอย เอฟ ซี และทีมใหญ่อีก สองสาม ทีม ยังไม่สามารถสร้างสนามของตัวเองได้เลย พูดมาตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ก็ยังไม่เห็นสร้างสักที ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า คงจะต้องเรียนรู้อีก หนึ่งพันเอ็ด อย่าง สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ คงกินให้น้อยลงหน่อย แต่ถ้าไม่เรียนรู้ก็คงจะเหมือนเดิม คอมเมนต์ท่านมาครับ กลไกของเวียดนามนั้นยังคงเข้มงวดเกินไป ภาครัฐควรมอบหมายให้ภาคเอกชนเข้ามาดูแลสนาม มันดูจะเข้าท่ามากกว่านะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เคยเข้าไปชมที่สนามมีดิ่ง สนามหญ้ามันดูน่าเบื่อ โครงสร้างพื้นฐานก็ดูย่ำแย่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งห้องน้ำที่ดูสกปรกและทรุดโทรมมาก มุมมองท่านต่อมาครับ ถ้าผมเป็นนักเตะต่างชาติ ผมก็คงจะเลือกประเทศไทยมากกว่าเวียดนาม คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ในปี สองพันยี่สิบสอง หวังว่า วี พี เอฟ จะจริงจังในเรื่องของสนามหญ้าและระบบแสงสว่างให้มากกว่านี้นะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ โดยทั่วไปแล้วต้องมีการตั้งหลักเกณฑ์มาตรฐานและนำไปประยุกต์ใช้ หากสโมสรไหนไม่ผ่านเกณฑ์ก็ต้องตกชั้นไป วี พี เอฟ ยังคงเซตมาตรฐานตามหลักเกณฑ์มาตรฐานของเวียดนามในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แต่ยังคงมีการอลุ่มอล่วยกันอยู่ ต้องมีความจริงจังเข้มงวดกับหลักเกณฑ์เหล่านี้เพื่อยกระดับภาพลักษณ์ของฟุตบอล ในตอนแรกผมเป็นคนชอบดูฟุตบอลมากนะ แต่พอมองไปที่สนามแข่งขัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พื้นผิวของสนามหญ้าแล้ว เหมือนกับเป็นโรคกลากเกลื้อน ไม่น่าสนใจเอาซะเลย หวังว่า พี วี เอฟ วี เอฟ เอฟ จะตระหนักในเรื่องนี้นะ มุมมองท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า เห็นสนามแล้วก็น่าเบื่อ คอมเมนต์ท่านมาครับ ในประเทศญี่ปุ่น พวกเขาขอให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการพัฒนาสนามแข่งขัน ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า หลายๆสนามในวีลีก มีพื้นผิวสนามหญ้าที่แย่มาก บางครั้งหญ้าก็เป็นสีเหลือง มุมมองท่านต่อมาครับ แล้วจะไปเอาเงินมาจากที่ไหน คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า คนสร้างมีน้อย แต่คนทำลายนะมีมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เวียดนามไม่ค่อยได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬา แต่ทำไมทุกสนามถึงต้องสร้างลู่วิ่งเอาไว้ด้วย มันดูน่าเกลียดและไร้ประโยชน์ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ตราบใดที่เวียดนามยังคงปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ สนามฟุตบอลก็ยังคงอยู่ภายใต้การบริหารจัดการของภาครัฐ เมื่อสโมสรไม่สามารถบริหารจัดการได้ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถลงทุนในสนามฟุตบอลได้ คอมเมนต์ท่านมาครับ ในประเทศไทย ไม่ใช่แค่สนามฟุตบอลเท่านั้นที่สวยงาม แต่ยังรวมไปถึงการออกแบบรูปลักษณ์ต่างๆ ตั้งแต่ห้างสรรพสินค้าไปจนถึงสนามเด็กเล่น ส่วนในเวียดนาม มีสนามวีลีกเพียงไม่กี่สนามเท่านั้นที่มีความสวยงาม ดังนั้น วี พี เอฟ ควรเอาเยี่ยงอย่างไทยนะ สนามอื่นๆที่ว่าแย่ ก็ยังมีการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ ดังนั้นมันจึงแตกต่างจากวีลีกอย่างมากเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ฉันคิดว่ามันควรจะได้รับการบริหารจัดการโดยภาคเอกชนนะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ขอแสดงมุมมองต่อสนามฟุตบอลของเวียดนามอย่างตรงไปตรงมานะ พอเห็นสนามฟุตบอลของไทยแล้ว มันเป็นสนามที่ยอดเยี่ยมมาก มีรูปลักษณ์ที่ชวนให้หลงไหล แต่พอหันมาดูสนามของเวียดนามแล้ว อย่างกับโรคผิวหนัง คอมเมนต์ท่านมาครับ สนามฟุตบอลของเวียดนามนั้นดีกว่าลาวนิดหน่อย ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีคนให้ความสนใจหรือเปล่า นั่นก็คือมุมกล้อง บางครั้งที่ผมเห็นว่าบางสถานการณ์ที่อันตราย กล้องไม่สามารถจับภาพนั้นได้ทัน แต่ในประเทศไทย พวกเขาทำงานกันอย่างเป็นมืออาชีพมาก มุมมองท่านต่อมาครับ เวียดนามยังคงยากจนมาก ยังไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆเลย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า พอเห็นสนามของเวียดนามแล้วก็น่าเบื่อ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พูดได้ถูกต้องเลย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า มันคงจะสวยงามมากเลย ถ้าเอาลู่วิ่งออกไปจากสนาม คอมเมนต์ท่านมาครับ มุมกล้องก็ถือว่าสำคัญมากเลย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า พอหันกลับมาดูผู้บริหารสมาคมฟุตบอลแล้วก็น่าเบื่อ มุมมองท่านต่อมาครับ ได้โปรดรออีก สามสิบ ปี หรือไม่ก็ร้อยปี ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ สนามฟุตบอลต้องมีความสวยงาม ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เบื่อที่จะพูดละ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ถ้าพวกเราไม่มีเงิน และพวกเราจะไปเรียนรู้ได้จากที่ไหน ต้องมีเงินก่อนถึงจะเรียนรู้ได้ คอมเมนต์ท่านมาครับ หวังว่าเหล่าบรรดาผู้นำที่ล้าสมัยของวีลีกจะเห็นวิดีโอนี้นะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า สนามของไทยช่างสวยงามจริงๆ มุมมองท่านต่อมาครับ แอดมิน หยุดพูดได้แล้ว ผมรู้สึกเจ็บปวดใจ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ไทยลีก คือพรีเมียร์ลีกเวอร์ชันอาเซียน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ โพสต์เกี่ยวกับประเด็นนี้เพื่อให้สมาคมฟุตบอลได้ปฏิรูปวีลีก ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า แพ้ในทุกๆด้าน คิดแล้วก็น่าเบื่อ คอมเมนต์ท่านมาครับ เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว วีลีก คือลีกเบอร์หนึ่งของอาเซียน แต่ในปัจจุบัน วีลีก คือลีกเบอร์หนึ่งของคาบสมุทรอินโดจีน ในวงเล็บ เวียดนาม ลาว กัมพูชา ดูแล้วก็หดหู่ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า อย่างแรกเลย ต้องมีเงินก่อน ถ้าคุณอยากได้สโมสรที่ดีแต่ไม่มีเงิน พูดไปก็เท่านั้น มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันรู้สึกชอบวิดีโอนี้ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ฉันเห็นแล้วว่าทั้งห้าสิ่งนี้ เวียดนามยังไม่มีสักอย่างเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ไทยลีกไม่ได้มีเก้าอี้หลากสีเหมือนกับของเวียดนามเรา จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า มีหลายสนามที่มีสีสันสวยงามเหมือนกัน แต่โทนสีมันดูสมเหตุสมผลและสวยงาม ไม่เหมือนกับสนามของเวียดนาม มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า อันดับที่หนึ่ง ถ้ามีการคอร์รัปชันก็กินให้น้อยลงหน่อย คอมเมนต์ท่านมาครับ ไฟมันสลัวเกินไป ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ในระบบคอมมิวนิสต์ ประชาชนมักจะสับสน จะเรียนรู้ได้อย่างไง ดูอย่างสนามกีฬาสิ อย่างกับฟาร์มปศุสัตว์ มุมมองท่านต่อมาครับ เป็นปัญหาที่แก้ยาก และคอมเมนต์ท่านสุดท้ายเป็นชาวอินโดนีเซียเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับ โดยเขากล่าวว่า ประเทศไทยรู้จักวิธีการสร้างสนามที่ดูเรียบง่ายสบายตา ด้วยรักจากอินโดนีเซีย เยี่ยม นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม เกี่ยวกับหัวข้อที่ว่า ห้า สิ่งที่สนามในวีลีกควรจะต้องเรียนรู้จากไทยลีก หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมวิเจคอมเมนต์ จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ